ไปสายครับคนพิการ ต้องการหางานทำ แล้วก็มีสายของ หลายๆคนนะครับที่ขอความช่วยเหลือมา ไปสายหนึ่งก่อน สายนี้คุณมุรชิดาดาโอะนะครับเครือข่ายคนพิการจังหวัดนราธิวาสครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณมุรชิดาตอนนี้ขอความช่วยเหลือมายังไงครับ
ก็คือหนูไปมอบไม้เท้าให้แก่คนพิการสองเคสค่ะวันก่อน
ฮะ
ที่ส่งไปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับถามคนพิการว่ารู้สึกยังไงบ้างกับการที่
อ๋อ
เท้าแล้วก็อัดวิดีโอหนูก็ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ๊ะทีมงานมีภาพขึ้นมาแล้วนี่ใช่ไหมฮะที่ส่งมาให้
ใช่ค่ะ
คือคุณมรชิดาเนี่ยคราวที่แล้วเราคุยกันด้วยใช่ไหมแล้วคุณมรชิดาบอกว่าเอาไม้เท้าเนี่ยที่เราส่งไปให้เนี่ยนะครับที่อยู่ในมือเนี่ย ท่านนี้นะฮะ ไปถึงมือแล้วเรียบร้อย2คน
ค่ะ เรียบร้อยค่ะสองคน
ก็มีคุณซีติบิดอสุหลาพิการประเภท3บกพร่องทางการเคลื่อนไหวกับคุณคอเดเจ๊เล้งท่านนี้ในภาพเนี่ยน่าจะเป็นคุณคอเดใช่ไหม
ใช่ค่ะสองคนค่ะหนูถ่ายไปส่งให้สองคนค่ะสองเคสเลยค่ะ ผู้หญิงสอง
นี่นะฮะ ก็
คนค่ะ
ดูถนัดมือนะครับหลังจากที่รับของแล้วท่านว่ายังไงบ้างสองคนคุณคอเดกับคุณซีดีปีดอครับ
ค่ะ ท่าน ร้องไห้เลยค่ะพี่ร้องไห้เพราะว่าดี
โอ้
ใช่หนูก็ซาบซึ้งที่เขาบอกว่าดีใจที่ได้ไปมอบไม้เท้าเพราะว่าขอจากหน่วยงานต่างๆยังไม่เคยได้สักครั้งเดียว
เนี่ยร้องไห้ที่เราเห็นนะคุณซีติปีดอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เราเรียกคุณยายเนาะอายุ75ปีแล้วปกติท่านก็เดินเหินก็ลำบากอยู่พอได้ไม้เท้าไปเบาด้วยเหมาะมือด้วย
ใช่
ใช้เดินได้สบายเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสื่ออาสาประชาชนมากๆที่ช่วยเหลือ
ฝาก ครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ
ได้จริงได้จริงให้จริงเร็วกว่าทุกๆหน่วยงานเลย
<laughs> มันก็ไม่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าเราช่วยเหลือกันจริงๆอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เห็นภาพแบบนี้ครับส่งกลับมามันเป็นความปลื้มเนาะ
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
คือ คนที่อยู่เบื้องหลังในกระบวนการนี้มันมีหลายต่อหลายคนนะครับรายการเนี่ยเป็นตัวช่วยประสานเท่านั้นเองแต่ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่จัดหามาคนที่มอบให้ พอเขาเห็นภาพนี้เขาจะรู้สึกว่า
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่ เติมเต็มความรู้สึกดีๆในการที่ช่วยเหลือกันระหว่างเพื่อนมนุษย์เนาะ
อืม จากที่หนูช่วยเหลือเพราะว่าหนูทำงานเกี่ยวกับพื้นที่คนพิการกับพี่ในพื้นที่ใจร้องก็เลยหนูก็ไปถามเกี่ยวกับ การเป็นอยู่เป็นไงบ้างคนพิการเขาก็บอกว่าต้องการไม้เท้า
ครับ
หนูก็ขอในสื่ออาสาสื่อประชาชนค่ะ
ครับ ทีนี้ผมฝากบอกคุณมรชิดานิดนึงนะตอนนี้เนี่ยมีความช่วยเหลือที่เราส่งต่อสายด่วนช่วยเหลือสังคม1300ให้ช่วยเหลือสวัสดิการด้านอื่นๆกับ2ท่านด้วย
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็น่าจะมีความช่วยเหลือด้านอื่นๆนี่นะครับตามไปกับ2ท่านด้วย
ยังไงคะ
ก็คือตอนนี้เราประสานคือนอกจากเราส่งไม้เท้าไปให้ใช่ไหมครับ2ท่านเนี่ยทีนี้เราประสาน1300สายด่วนช่วยเหลือสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้ทีมงานเนี่ยนะครับ ของพมจ.จังหวัดเนี่ยนะครับก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือทั้งสองท่านทั้งคุณซิติบิดะแล้วก็คุณคอเรต่อไปด้วย
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะโอเค
เนาะ วันนี้ประมาณนี้เนาะอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
พี่คะข้าจะขอแบบแพมเพิร์แบบนี้ได้ไหมคะให้แก่คนพิการ
แพมเพิร์ส เดี๋ยวคุยหลังไมค์เดี๋ยวมีแพมเพิร์สเพิ่มเติมไปนะครับเดี๋ยวส่งต่อไปให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทางสร้างเพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์